สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันถึงเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ อย่างหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยเปลี่ยนเรื่องที่ดูซับซ้อนยุ่งเหยิงให้กลายเป็นเรื่องง่ายนิดเดียว สิ่งนั้นก็คือ flow chart หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า ผังงานนั่นเองครับ เคยเป็นกันไหมครับ เวลาที่ต้องอธิบายแผนงานหรือขั้นตอนอะไรที่มันมีหลายสเต็ป แล้วพออธิบายไปเรื่อยๆ เอ๊ะ ชักจะงงเอง รู้สึกว่ามันพันกันยุ่งเหยิงไปหมด หรือบางทีนะ แค่นั่งคิดงานอยู่คนเดียวเนี่ยแหละครับ แต่ไอเดียมันตีกันวุ่นวายอยู่ในหัวไปหมด จัดลำดับไม่ถูกสักที และทางออกของปัญหานี้เนี่ยมันเรียบง่ายแต่ทรงพลังแบบไม่น่าเชื่อเลยคำตอบก็คือ ผังงานหรือ flow chart เนี่ยแหละครับ มันเป็นเครื่องมือที่ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความชัดเจน ท่ามกลางความซับซ้อนโดยเฉพาะเลย โอเคครับ ในส่วนแรกเนี่ยเรามาทำความรู้จักกันก่อนเลยว่า ไอ้เจ้าผังงานเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมมันถึงสามารถเปลี่ยนเรื่องปวดหัว ให้กลายเป็นแผนที่ที่ดูปุ๊บเข้าใจปั๊บได้เลย ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนเราหยิบความคิดที่มันยุ่งยุ่งๆพันกันอยู่ในหัวเนี่ย ออกมาวาดเป็นแผนที่ที่มันชัดเจน เห็นทางเดินเป็นสเต็ปสเต็ปนั่นเลยครับคือหัวใจของ flow chart เลย มันก็คือแผนภาพที่ใช้สัญลักษณ์กับลูกศร มาเรียงลำดับขั้นตอนของกระบวนการต่างๆ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปจนถึงจุดสิ้นสุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบงาน หรือแม้กระทั่งอัลกอริทึมคอมพิวเตอร์ที่ซับซ้อนก็ตาม และจุดที่มันเจ๋งที่สุดของ flow chart เลยก็คือ มันทำตัวเหมือนเป็นภาษาสากลครับ คือไม่สำคัญเลยว่าใครจะมาจากแผนกไหน พื้นฐานความรู้เป็นยังไง พอทุกคนมาดูผังงานอันเดียวกันปุ๊บ ก็จะเข้าใจภาพรวมทั้งหมดได้ตรงกันเป๊ะ สิ่งนี้แหละครับที่มันช่วยลดความเข้าใจผิดพลาด แล้วก็ทำให้ทั้งทีมมองเห็นภาพเป้าหมายเดียวกันได้แบบเคลียร์ๆเลย เอาล่ะ พอเราพูดว่ามันเป็นภาษาใช่ไหมครับ แล้วไอ้ภาษาของผังงานเนี่ย มันมีหน้าตาเป็นยังไง มีตัวอักษรอะไรบ้าง ในส่วนนี้ล่ะครับ เราจะมาแกะดูกันเลยว่า สัญลักษณ์ต่างๆ ที่เป็นหัวใจของ flow chart เนี่ย มันมีอะไรบ้าง แล้วประเด็นสำคัญก็คือ สัญลักษณ์พวกนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าใครนึกอยากจะวาดรูปอะไรก็วาดได้นะครับ คือมันมีมาตรฐานของมันอยู่ ซึ่งถูกกำหนดโดยสถาบันที่ชื่อว่า เอ เอ็น เอส ไอ หรือสถาบันมาตรฐานแห่งชาติของอเมริกานั่นเอง และนี่แหละครับคือเหตุผลที่ทำให้ flow chart มันเป็นสากลมากๆ ไม่ว่าใครที่ไหนในโลกก็เข้าใจตรงกัน อ่ะ มาดูตัวหลักๆ ที่ใช้กันบ่อยๆ เลยนะครับ อันแรกเลย รูปวงรี อันนี้เอาไว้ใช้สำหรับจุดเริ่มต้นกับสิ้นสุดของกระบวนการครับ จะได้รู้ว่าเริ่มตรงไหน จบตรงไหน ต่อมาคือสี่เหลี่ยมผืนผ้า อันนี้คือตัวแทนของการทำงาน หรือ action ต่างๆ ในแต่ละขั้นตอน ส่วนเจ้าสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดเนี่ย ตัวนี้สำคัญมาก เพราะมันคือจุดตัดสินใจครับ ที่จะทำให้กระบวนการของเรามีทางแยก เช่น ใช่หรือไม่ใช่ และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ลูกศรที่จะคอยชี้ทิศทางเชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกันให้เป็นเรื่องเป็นราว โอเค พอเรารู้จักตัวละครแต่ละตัวแล้วเนี่ย ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า จะเอาสัญลักษณ์พวกนี้มาเรียงต่อกันยังไงได้บ้าง โดยหลักๆ แล้วเนี่ยนะครับ โครงสร้างของ Flow Chart มันจะมีอยู่ สาม รูปแบบพื้นฐาน ในการจัดระเบียบขั้นตอนการทำงานครับ โครงสร้าง สาม อย่างที่ว่าเนี่ย ก็จะมี หนึ่ง คือแบบตามลำดับหรือ sequence อันนี้คือแบบเบสิกสุดๆ เลยทำไปทีละขั้น สอง คือแบบเลือกทำหรือ selection ที่มันจะเริ่มมีทางแยกให้เราตัดสินใจ และสุดท้ายคือแบบทำซ้ำหรือ iteration ที่หลายคนอาจจะคุ้นในชื่อว่า loop loop นั่นเองครับ อันนี้เหมาะกับงานที่ต้องทำอะไรซ้ำๆวนไป เรามาลองดู สอง แบบแรกเทียบกันชัดๆ นะครับ แบบตามลำดับหรือ sequence เนี่ย ก็ตามชื่อเลยครับ ตรงไปตรงมามากๆ คือทำจากขั้นที่ หนึ่ง ไป สอง ไป สาม จากบนลงล่าง ไม่มีเลี้ยว ไม่มีทางแยกเป็นเส้นตรงเลย ในขณะที่แบบเลือกทำหรือ selection เนี่ย จะเหมือนเราเจอทางแยกบนถนนเลยครับ มันจะมีเงื่อนไขเข้ามาให้เราตัดสินใจ เอาง่ายๆ คือ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริง ก็เลี้ยวไปทางหนึ่ง แต่ถ้าเป็นเท็จก็ต้องไปอีกทางหนึ่ง และแบบสุดท้ายก็คือการทำซ้ำหรือที่เราเรียกว่า loop ครับ โครงสร้างแบบนี้เนี่ยมันคือการสั่งให้ทำงานชุดเดิม วนไปครับ วนซ้ำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเข้าเงื่อนไขที่เราตั้งไว้ให้มันหยุด ซึ่งมันมีประโยชน์มากๆเลยนะสำหรับงานที่ต้องทำอะไรซ้ำๆเดิมๆ เป็นร้อยเป็นพันครั้ง มันช่วยให้กระบวนการทั้งหมดเนี่ยมีประสิทธิภาพขึ้นเยอะเลย โอเค ทฤษฎีมาพอสมควรแล้ว ทีนี้ได้เวลาลงมือทำจริงกันแล้วล่ะครับ เราจะมาดูกันว่า แล้วถ้าเราอยากจะสร้าง flow chart สวยๆ แบบนี้ขึ้นมาบ้างเนี่ย จะทำยังไง ซึ่งเราจะใช้เครื่องมือฟรีๆ แต่ทรงพลังมากๆ ที่ชื่อว่า draw dot io กันครับ คำถามที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะคิดอยู่ในใจก็คือ แล้วเราจะวาดไดอะแกรมสวยๆ แบบนี้ได้ง่ายๆ ยังไง โดยที่ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อโปรแกรมแพงๆ มาใช้เลยเนี่ย มีไหม มีแน่นอนครับ คำตอบก็คือ draw dot io นี่แหละครับ มันเป็นเว็บแอปพลิเคชันที่ใช้ได้ฟรี ไม่ต้องติดตั้งอะไรเลย แค่เปิดเบราว์เซอร์แล้วเข้าไปที่เว็บ draw dot io แล้วก็คลิกปุ่ม create new diagram เพื่อเริ่มโปรเจกต์ใหม่ได้ทันทีเลย ง่ายและสะดวกสุดๆ พอเข้ามาแล้วเนี่ยหน้าตาโปรแกรมมันจะดูเรียบง่ายมากครับ ทางซ้ายมือนะจะเห็นเมนู Shapes ซึ่งก็คือคลังสัญลักษณ์ทั้งหมดที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้เลย อยากใช้อันไหนก็แค่ลากมาวางบนพื้นที่ว่างๆตรงกลาง แล้วถ้าอยากจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนขนาดหรือใส่ข้อความอะไร ก็ไปปรับแต่งได้ง่ายๆ ที่เมนู Format ทางขวามือครับ แล้วการลากเส้นเชื่อมแต่ละขั้นตอนล่ะ ง่ายยิ่งกว่าอีกครับ แค่เอาเมาส์ไปชี้ที่ตัวสัญลักษณ์ที่เราวางไว้เฉยๆนะครับ มันจะมีลูกศรเล็กๆ โผล่ขึ้นมาตามขอบเลย เราก็แค่คลิกลูกศรนั้นค้างไว้ แล้วลากไปเชื่อมกับสัญลักษณ์ตัวต่อไปได้เลย แค่นั้นเอง โปรแกรมมันจะสร้างเส้นให้เราอัตโนมัติเลยครับ งั้นสรุปขั้นตอนการใช้งาน draw dot io แบบสั้นๆ ง่ายๆ เลยนะครับ หนึ่ง. คือสร้างไดอะแกรมใหม่ สอง. คือลากรูปทรงต่างๆ มาวางแล้วจัดเรียงให้สวยงาม สาม. คือเชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกันด้วยเส้น flow line และ สี่. พอทำเสร็จเรียบร้อย ก็เซฟแล้วก็ Export ออกมาเป็นไฟล์ภาพ P N G J P G หรือจะเป็น P D F เพื่อเอาไปใช้งานต่อได้เลย เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว เราจะมาสรุปกันอีกทีถึงพลังของการคิดเป็นภาพด้วย Flowchart ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันสำคัญกับการวางแผน การเขียนโปรแกรม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสื่อสารที่ชัดเจนยังไง ถ้าให้สรุปประโยชน์หลักๆ ของ Flow Chart เลยนะ ข้อแรกเลยคือมันทำให้เราเห็นภาพรวมทั้งระบบได้ในทันที ข้อ สอง. มันช่วยให้เราหาจุดผิดพลาดในตรรกะ ได้ก่อนที่มันจะเกิดปัญหาจริงๆซะอีก ข้อ สาม คือ สื่อสารเรื่องยากๆ ให้เป็นเรื่องง่ายไม่ว่ากับใครก็ตาม และสุดท้ายมันยังเป็นเหมือนพิมพ์เขียวชั้นดีที่ทำให้การอัปเดต หรือปรับปรุงกระบวนการในอนาคตเนี่ยง่ายขึ้นมากๆเลยครับ เพราะหัวใจของมันจริง ๆ ก็คือ Flow Chart มันช่วยดึงเอาแผนที่มันเคยอยู่แค่ในหัวของเราคนเดียวเนี่ย ออกมากางไว้บนโต๊ะ เพื่อให้ทุกคนในทีมสามารถมองเห็นภาพเดียวกัน ทดลองคิดตามได้ และที่สำคัญคือช่วยกันปรับปรุงให้มันดีขึ้นไปอีก มันเป็นเครื่องมือสำหรับการทำงานร่วมกันที่ทรงพลังมากๆเลยครับทำให้ทุกคนเข้าใจตรงกันจริง ๆ สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดกันดูเล่น ๆ นะครับว่า มีกระบวนการอะไรบ้าง ไม่ว่าจะในเรื่องงาน หรือแม้แต่ในชีวิตประจำวันของเราที่ Flowchart จะสามารถเข้าไปช่วยทำให้มันง่ายขึ้น ชัดเจนขึ้นได้บ้าง เพราะบางทีแค่การเปลี่ยนความคิดที่วุ่นวาย ให้กลายเป็นภาพง่าย ๆ แค่ภาพเดียว มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คิดก็ได้นะครับ